ประเทศชาติจะพัฒนา
การศึกษาจะก้าวไกล
หากเรียนรู้เข้าใจและใช้เป็น สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายสายน้ำช่วยประเดิมครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนันทภพพวงมงคลครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิติการโลฟักนะคะ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนบ้านเขาชะโงก ศูนย์ดงขุย เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง พวกเรามาแสดงทรายโชว์ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เฮ้ยชีวิตมันเศร้านะ ไม่มีเจ้าคนรัก ไม่มีเจ้าคนมาทัก นั่งคิดๆแล้วอยากพัก เฮ้ยอยากตาย
ตาทั้งสองมองเจ้าในตอนที่เราทั้งสองยังอยู่ แต่มื้อนี้บ่ฮู้เป็นมื้อสุดท้ายหรือบ่
เฮ้ย จะตายยังไงดีนะ
เวลาล่วงเลยมา
อึ๊บ
ฝากชีวิตความหวังให้รอ
เฮ้ย ตายด้วยกันหายใจก็หายใจไม่ออกอีก
แม้ ว่ายามท้อก็ยังมีเจ้า
มันก็ตายด้วยไฟนี่แหละ โอ้ย ตายด้วยไฟก็ทรมานเกินไปอีก
ยื้อเอาไว้ส่ำใดบ่อาจหยุดเห็นของแวว
ตายด้วยไฟไม่ได้ตายด้วยน้ำแล้วกัน
ตา เบิ่งสายตาเจ้าก็ฮู
เฮ้ย
้ว่ากำลังสิลา
ตายด้วยน้ำก็หายใจไม่ออกอีก
แล้ว ใจสิขา
คนเรานี่ก็แปลกนะนึกจะตายก็ตาย
ด เยือกเย็นกลืนใจคน
พออยากจะตายมันก็ตายยากจริงๆเลย
กำลังหวาดกลัวอีหยัง ย้านต้องใช้ชีวิตลำพังฝืนอยู่ต่อไป
จะตายยังไงดีนะ
โดยบ่มี
อึ๊บ
เจ้า
อึ๊บ
ย้านต้องกลายเป็นคนถูกลืมทั่วหน้า
เฮ้ยนั่นสายน้ำนี่เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยนั่นแฟนเก่าแกนี่เขาเป็นไรอ่ะ
นั่นสิเขาเป็นอะไรอ่ะ พาไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ไม่รู้สิ เฮ้ย ไม่ทันแล้วล่ะ มันตายแล้ว นี่ไงไม้จิ้มฟันที่เหงือกมันอยู่เลย
ฮะ อย่าบอกนะว่าเขาโดนไม้จิ้มฟันแทงเหงือกตาย
ใช่ น่าจะอย่างนั้นแหละ ว่าแต่กระดาษอะไรเนี่ยเกิดเต็มไปหมดเลย
โอ้ยกระดาษอะไรเนี่ย ก็ไม่เห็นมีกระดาษอะไร ก็มีแต่กระดาษเปล่าๆนี่
เออ เอาไงดีล่ะทีนี้
แต่เดี๋ยวนะนั่นไฟแช็ก
แล้วไงอ่ะ แกจะเผามันเหรอ
จะบ้าหรือไง ฉันแค่สงสัยว่าเขาเอาไฟแช็กมาทำไม หรือว่าเขาจะเผากระดาษ
เผาทำไมอ่ะ
นั่นสิ เผาทำไม
เอาลองเผาดูสิ
ไหน เดี๋ยวฉันลองเผาดูสิ
เอาลองหน่อยเผาดู มีอะไรเปล่าอ่ะ
แป๊บนึงนะ
แต่กระดาษเต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ใช่กำลังเผาอยู
เดี๋ยวฉันเก็บกระดาษให้นะ
่
เดี๋ยว มีอะไรหรือเปล่า
อุ้ย
ในน้ำก็มีแก
จริงเหรอ เหมือนจะเห็นตัวหนังสือเลย
จริง เฮ้ยในน้ำก็มี เห็นตัวหนังสือด้วยในน้ำเห็นตัวหนังสือแล้ว
อุ้ย
อ่านว่าอะไรเนี่ย ของแกล่ะมีตัวหนังสือไหม
กำลังจะหาตัวหนังสืออยู่แป๊บนึง
เฮ้ยฉันเห็นตัวหนังสือแล้ว เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย อ่านว่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยอุ้ยไม่ไม่
อะไรเนี่ย อ่านว่า โชคดี
โชคดีเหรอ
ใช่
อุ้ย กระดาษอะไรเนี่ย
แกเห็นเรือตัวหนังสือหรือยัง
แป๊บนึงสิกำลังจดอยู่
แต่มันเยอะมากเลยนะแต่ไม่หมดเลยกระดาษเนี่ย
เฮ้ย อ่านว่าเนย
อ่านว่าอะไรอ่ะ
อ่านว่าเนย อ่านว่าเนย
เฮ้ยกระดาษเต็มไปหมดเลย ฉันว่าน่าจะอ่านไม่ไหวแน่นอนเลย
ใช่งั้นเราชวนคนข้างล่างมาช่วยเราอ่านดีไหม
ได้ได้ได้เชิญครับเชิญครับเชิญผู้กล้าสองคนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ฉันผู้กล้าสองคนค่ะฉันผู้กล้าสองคน
เฮ้ยเขาฟังไปดิ
มาหนึ่งสองสามชื่ออะไรคะ มาจากโรงเรียนอะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวฟ่างค่ะ มาจากโรงเรียนเขาชะโงกค่ะ
โอเคค่ะ คนนี้ให้ลนไฟ ส่วนคนนี้ให้จุ่มน้ำนะคะ
นี่ครับนี่ครับลองลองลองลนไฟดูครับ
นี่นี่
ลองลนไฟดู
ส่วนคนนี้ให้จุ่มน้ำนะคะ จุ่มเลยค่ะ
แล้วจุ่มน้ำให้
จุ่มนี้ก็ได้จ้า
จุ่มเลยจ้าเห็นตัวหนังสือไหมครับ
เห็นตัวหนังสือไหมคะ ระวังไหมนะ
เริ่มเห็นแล้วค่ะ
อุ้ย
นี่เก่งมากเลยครับค่อยๆลนไปครับ
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ อุ้ยในน้ำมีตัวหนังสือตัวหนังสือด้วยนะคะ
เก่งมากเลยครับ ในน้ำเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วค่ะเขียนว่าเครียดนะคะ
ในน้ำอ่านว่าอะไร ในน้ำอ่านว่าเครียดและ
นี่ค่ะ
ลนนะครับ เห็นหรือยังครับ
เห็นแล้วค่ะ
อ่านว่าอะไรครับ
เศร้าค่ะ
อ่านว่าเศร้า อุ้ยเก่งมากเลยครับ
เก่งมากเลยค่ะ เอ้ย
ขอบคุณค่ะ
อย่าเพิ่งนะคะ พี่จี๊ดมีอะไรจะให้ด้วยนะคะ
ใกล้วาเลนไทน์แล้วผมขอมอบดอกกุหลาบให้คนละหนึ่งดอกนะครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมแหม
นิดหน่อยนะว่าแต่ทำไมเราถึงเห็นตัวหนังสือล่ะ
คืองี้นะ การที่เราเห็นตัวหนังสือจากการจุดไฟ ก็เพราะว่าตัวหนังสือนั้นเขียนด้วยน้ำมะนาว เมื่อเราจุดไฟก็จะทำให้เกิดความร้อน ซึ่งมะนาวมีกรดอะซิติกทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันทำให้เป็นสีน้ำตาลไงล่ะ ส่วนที่แช่น้ำแล้วเห็นตัวหนังสือก็เพราะว่าตัวหนังสือนั้น เขียนด้วยน้ำมะนาวเหมือนกัน เมื่อเราไปแช่น้ำซึ่งไม่ใช่น้ำธรรมดา
ไม่ใช่น้ำธรรมดาแล้วมันน้ำอะไรล่ะ
ไม่ธรรมดาหึไม่ธรรมดา ก็เป็นน้ำที่ใส่สารละลายไอโอดีนไงล่ะ
แล้วไงอะ
ก็กระดาษมีส่วนมีส่วนประกอบของแป้ง เมื่อเจอไอโอดีนจึงเปลี่ยนเป็นสีม่วงแกมน้ำเงิน แต่น้ำมะนาวไม่ทำปฏิกิริยากับไอโอดีน จึงไม่เปลี่ยนสีจึงเห็นตัวหนังสือยังไงล่ะ
อ๋อ เก่งที่สุดเลยว่าแต่เราจะยังไงกันต่อดี
เออ ก็จัดงานศพให้เขาสิ ญาติก็ไม่มี น่าสงสารออก
โอเค โอเค เห็นแกว่าเป็นแฟนเก่าแกเนี่ย ไปไปไปช่วยกันจัดดอกไม้จัดอะไรดีกว่า
มามาช่วยกันจัดดอกไม้หน้าศพให้สวยๆกันดีกว่านะ
โอเคได้เลย ใส่น้ำเขาก็ตายไวเนาะ
โอ้ ยใส่น้ำเอ้ย
ตายอะไรไปขนาดนี้ก็ไม่รู้
ใช่ฉันก็งงเหมือนกันนะ
ตายยังไงไม่ตาย ตาย ไม้จิ้มฟันแทงเหงือกตาย
ใช่ นี่อย่าลืมเอารูปขึ้นมาด้วยนะ
จัดรูปจัดอะไรให้ดีๆนะ เอาไว้ฝั่งนี้
โอเค
ฝั่งนี้ก็ได้เฮ้ยเดี๋ยวใจก็ใส่น้ำด้วยนะ อ่ะ นี่ไงดอกไม้เสร็จแล้วเสร็จแล้วพอไหมพอไหม
เออ มีแค่สองสีเองเหรอ ได้อีกสักสีสองสีก็คงจะสวยนะ แต่ไม่เป็นไร มีเท่านี้ก็เท่านี้ อย่าลืมฉีดน้ำด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยว
โอเค โอเค สั่งจังนะอืมบุญได้บุญดีบุญอยู่ได้แล้วไม่เคยมาช่วยทำเลย ใส่คงจะ <coughs> ไปคิดถึงแฟนเก่าอยู่ท่าอืม อืม อืม
ฉีดอันไหนฉีดอันไหน
เฮ้ย เฮ้ยสุดพอละแค่นี้ก็สดชื่นละ
เฮ้ยทำไมดอกไม้เป็นแบบนี้อ่ะ
เป็นยังไงเหรอ
ก็เนี่ยมันเป็นสีด่างๆเนี่ย แกทำอะไรลงไป
อ๋อ นึกออกแล้วก็ทำให้ดอกไม้มันสวยๆไง
ยังไงยังไง
ดูนี่นะ ดูนี่นะทำให้ดู นี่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  เห็นไหมเห็นไหมเป็นสีแล้ว
อุ้ย
นี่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  เห็นไหม เปลี่ยนจากสี สีน้ำเงินอมม่วง กลายเป็นสีชมพู เปลี่ยนจากสีขาว กลายเป็นสีชมพู แต่ไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ แต่สีน้ำเงินอมม่วง เปลี่ยนเป็นสีชมพู แต่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นสีน้ำเงินอมม่วงเหมือนเดิมได้
เฮ้ย เจ๋งเจ๋งสวยสวยใส่น้ำคงชอบ ว่าแต่แกทำได้ยังไงอะ
อยากรู้เหรอ
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้จริงๆเหรอ
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมล่ะ
อยากรู้อยากรู้ เออ ก็บอกว่าอยากรู้ก็บอกสักทีสิ
ก็ได้บอกก็ได้ โอ้โหบอกแล้วบอกแล้ว เพราะว่าดอกไม้พวกนี้เคลือบสารตัวหนึ่งอยู่ยังไงล่ะ
เคลือบสารสารอะไรสารอะไร
สารตัวนั้นก็คือสารโคบอลคลอไรด์ที่ใช้ในการตรวจสอบความชื้นในอากาศยังไงล่ะ
ตรวจสอบความชื้นเหรอ ตรวจสอบยังไงยังไง
เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะ เมื่ออยู่ในอากาศที่มีความชื้นสูงอ่ะเมื่ออยู่ในอากาศที่มีความชื้นสูง ก็จะเปลี่ยนเห็นดอกไม้ดอกนี้ไหม
เห็น
มันอยู่ในอากาศพอเราฉีดน้ำลงไปทำให้มีมีความชื้นสูง มันก็จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินอมม่วงกลายเป็นสีชมพู แต่สามารถเปลี่ยนกลับได้ ถ้าเกิดเรานำอะไรมาเป่าเนี่ยทำให้มันแห้งเนี่ย มันก็จะสามารถเปลี่ยนกลับได้เป็นสีเดิม
อุ้ยเจ๋งมากเลย
เห็นไหม
อุ้ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้ว
เห็นไหมจากสีชมพูก็กลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงเหมือนเดิม
หุยแล้วอย่างนี้เราก็เก็บไว้ใช้ในบ้านได้สิ จะได้ รู้ว่าอากาศวันนี้ชื้นหรือแห้งมากน้อยแค่ไหนเก่งมากเลย
ใช่แล้ว
แล้วดอกนี้ล่ะ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีชมพูเพราะอะไรหรอ
ดอกนี้เหรอ
ใช่
ก็เพราะว่าดอกไม้ดอกนี้เคลือบสารตัวหนึ่งอยู่ไงล่ะ สารตัวนั้นก็คือสารฟีนอฟทาลีน เมื่อเจอกับสารที่มีคุณสมบัติเป็นเบส หรือค่า pH อยู่ระหว่าง 8.3 ถึง 10 ก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้เหมือนกัน
หุยเจ๋งมากสวยมากเลย
อยู่แล้วแล้วเราจะเอายังไงกันต่อ
เออ ก็ไปเอาธูปเอาเทียนมานะ เอากระถางมาด้วยนะ ไม่ใช่เอามาแต่ธูปแต่เทียน
โอเค โอเค นี่ไงเฮ้ย
โอ๊ย
ทูบกับเทียน
จุดธูปจุดจุดธูปจุดเทียนเลยบอกกล่าวใส่น้ำหน่อย
จุด โอเค โอเค
จุดเลย
กำลังจุดอยู่นี่ไงสั่งได้ สั่งเล็กหนาไม่รู้
ก็จะได้บอกใส่น้ำไง
ทำไมไม่มาทำเองอะ
โอ้ย
เดี๋ยวไฟไม่ติดโอเคติดละติดละมามาบอกกล่าวใส่น้ำกัน
มา ใส่น้ำเอ้ย
ใส่น้ำเอ้ย
พวกเราจัดงานให้แล้วนะไปดีมาดีนะบ๊ายบาย
พวกเรา โตนะ ไปดีมาดีนะบ๊ายบาย
จะบ้าได้ไง ไปดีมาดี พูดไปทั่ว
อ่ะก็เขาอยากจะไปไหนก็ให้เขาไปไง ไปที่ชอบที่ชอบของเขาไง ไปไปไปเราไม่ต้องสนใจหรอก ไปรอคนมาร่วมงานดีกว่า
ไปสิ ไปสิ
ไปไปไปเฮ้ยใส่น้ำก็ตายไวเกิน
โอ้ย ใส่น้ำ โอ้ย มาตายเพราะว่าไม้ที่ฟันแทงหลังตายเนี่ยนะ
แต่นั่นก็แฟนเก่าแกนี่
เออ ช่างมันเถอะ เรื่องมันไป เรื่องมันนานไปแล้วว่า
ใช่เหรอ ฉันแค่คิดว่าแกมาจัดงานศพให้เขาเนี่ย แกน่าจะยังรักเขาอยู่
เอาก็เขาไม่มีญาติไง
โหมันก็เข้าใจละ เฮ้ยเฮ้ยหนาวหนาวหนาวดูนะ
อะไรอะไร
ดูนู่นดิ ดูนู่นดิ
เฮ้ย เทียนดับ
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันงงหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เทียนติด
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ย ธูปติดด้วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ใครอยากมาแกล้งสองคนนี้บ้าง เชิญเลยเชิญเลยขอผู้กล้าสองคนครับ
เชิญผู้กล้าสองคนเชิญผู้กล้าสองคน
เจอแล้วครับสองคนเชิญผู้กล้าสองคน
เราเชิญเข้าไปได้ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ มาจากโรงเรียนอะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงพิรพัฒน์สุภาพมาจากโรงเรียนบ้านเขาชะโงกค่ะ
โอเคครับ เออให้คนนี้ดับเทียนโดยไม่ใช้ปากเป่านะครับผม แต่ให้เอาแก๊สจากในขวดนี้เทลงไปแบบนี้ครับ ยกตูดขึ้น แต่อย่าโดนน้ำนะครับผม เอาแค่แก๊สพอ
แล้วเปิดฝาได้เลยค่ะ
เปิดฝาเลยครับเอาเอาแค่แก๊สออกก็พอครับโอเคครับเก่งมากครับ
เฮ้ย
อุ้ยเก่งมากเลย
เฮ้ยมันดับอีกแล้วอ่ะมันจะติดอีกไหมเนี่ย
ส่วนอีกขวดนึงให้เอาธูปจุ่มลงไปในขวดนี้นะครับผม
เริ่มชักจะกลัวแล้วเนี่ย
ฉันก็
เอาแค่
เดี๋ยวตับ
กลัวเหมือน
ปลายขวด
เดี๋ยวติด
กัน
ก็พอ อย่าถึงก้นขวดนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่มันเปียก เอาแค่กลางขวด พอติดแล้วให้เอามาติดกับเทียนครับ
อุ้ยอุ้ย
ครับจับเทียน
อะไร
อุ้ยเมื่อกี้ เมื่อกี้เทียนดับอุ้ยอุ้ย
ตอนเนี้ยแก
เมื่อกี้อุ้ยทูบติดอีกแล้วเฮ้ยเทียนติด
เฮ้ยไอ้ดับเดี๋ยวติดอีกแล้วอ่ะ
นี่ดูดิดูดูดิอุ้ยเทียนติด
โอเคครับเก่งมากครับ นี่ก็ใกล้วาเลนไทน์แล้ว เอาดอกไม้เอาคนละดอกครับ
ขอบคุณค่ะ
แหมแหมไอผีโรแมนติก
ว่าแต่ใจน้ำแกนี่ตายไม่กี่วัน แกก็มีที่มีเดทแล้วเหรอ
นั่นสิ นั่นสิ
มีฤทธิ์มีเดชอะไร หลักการล้วน
หลักการล้วนล้วน
ๆเออ หลักการล้วน
หลักการอะไรอ่ะ
ๆก็หลักการวิทยาศาสตร์ไง
ยังไงยังไง อ้าว
ก็ทั้งสองขวดนี้มีสารที่ต่างกันยังไงล่ะ
ต่างกัน
ยังไงยังไง
ก็ขวดนี้ผสมด้วยโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตหรือก็คือผงฟูที่ผสมกับกรดน้ำส้มสายชู จึงเกิดปฏิกิริยาเคมีได้น้ำโซเดียมซิเตตและก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งสามารถทำให้ไฟดับได้นี่ไง
โอ้เก่งที่สุดเลยว่ะ
ส่วนอีกขวดหนึ่งก็ผสมด้วยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ผสมกับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตหรือก็คือด่างทับทิม ซึ่งจะเกิดปฏิกิริยาเคมีคายความร้อน เราจะได้แมงกานีสไดออกไซด์โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์น้ำและก็แก๊สออกซิเจน ซึ่งสามารถทำให้ไฟติดได้นี่ไง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เก่งมากแกเนี่ยทำแก๊สเองก็ได้ด้วยสุดยอดไปเลย
แน่อยู่แล้ว
นั่นสิ วิทยาศาสตร์นี่สุดยอดจริงๆ ไปไปแล้วรีบลาทุกคนดีกว่า ใส่น้ำจะได้ไปไปแล้วหล่อแล้วหลอน พวกเราขอจบการแสดงสายโชว์เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
เรื่อง.